ท่านพญาท่านธรรม หม่อมฉันต้มหมากเข่งเสร็จแล้วเจ้าค่ะ
อ้าว เสร็จแล้วเหรือ ไหนดูสิหน้าตามันเป็นอย่างไร
นี่พระเจ้าค่ะ
ท่านทำ
อืม
ดูนี่ ที่หมักเข่งเมื่อวานนี้ มันเป็นเช่นนี้
น่ากินนะ
น่ากินดีนะ ข้าขอลิ้มรส ไหนดูสิ พวกท่านชิมหรือยัง
ยังพระเจ้าค่ะ
ยังพระเจ้าค่ะ
พวกเรานำมาถวายพระองค์ก่อนพระเจ้าค่ะ
รสชาติของมันเยี่ยมไปเลย มันหนึบหนึบ ต้มแล้ว มันมีรสชาติ
ข้างในมันนุ่มๆนะ
ข้างในนุ่มและหนึบด้วย ท่านลองชิมดู
หวานนอกร่นในเหรอพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พวกเราแบ่งกันพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะเราแบ่งกันเราแบ่งกัน
ท่านตุ๋ยท่านแบ่งให้ ท่านแดงก่อนท่านแดงกับสาต้ม
มาท่านแดง
อันนี้ท่านแดงท่านต้มอย่างเดียวหรือ
ต้มอย่างเดียวพระเจ้าค่ะ
โดม เราแบ่งกันกิน มีบักเค็งแล้วก็แบ่งกันกิน
มันรสชาติ
อืมเหมือนเม็ดมะขามเลยพระเจ้าค่ะ
เหมือนเม็ดมะขาม
แต่นิ่ม
แต่บางทีก็รสชาติเหมือน แต่ว่าถั่วก็ไม่ใช่
โอ้มัน หวานนอกนุ่มใน
หวานนอกนุ่มใน
ท่านตุ๋ย
มันก็มีรสชาติที่ หรือว่ากินแทนข้าวได้นะ
รู้สึกว่า มันนุ่มมากๆเลยเม็ดมัน
เคี้ยวเพลินมากพระเจ้าค่ะ
ใช่
เพลินจนหยุดไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ
มันหยุดไม่ได้จริงๆ
นึกถึงท่านกิติเดชเลยท่านกิติเดชน่าจะดีใจที่ได้กินบักเข่งต้มเนี่ยปกติเขากินแต่
มาเป็นมะขามเลยจันโดม
เม็ดมะขาม
แต่ข้าว่ามันหยุดไม่ได้เหมือนท่านว่า มันมันไปเรื่อย
ยิ่งกินยิ่งมัน
ยิ่งกินยิ่งมัน
พระเจ้าค่ะ อืมต้มแล้วรสชาติดีเจ้าค่ะ บอกฉันกินทั้งเปลือกทั้งเม็ดเลยพระเจ้าค่ะ อร่อยพระเจ้าค่ะ
ท่านกินเปลือกด้วยเหรอ
พระเจ้าค่ะ ได้กากใยอาหารพระเจ้าค่ะขับถ่ายดีพระเจ้าค่ะ
ข้ากินแต่เม็ดมัน เพราะเม็ดมันหนึบที่สุดแล้ว แล้วท่านทำท่านกินอะไร
กินทั้งหมดเลย ทั้งเปลือกด้วย
ท่านกินทั้งเปลือกเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ท่านโดมล่ะเอาท่านโดมแกะเปลือกใช่ไหม
อ๋อลองแกะเปลือกดูว่ามันเป็นยังไงต่างกับกิน
ท่าน
มีเปลือกไหม
อร่อยมากค่ะกินหมดทั้งเปลือกทั้งเม็ดจนจะกินกิ่งมันด้วยแล้วท่าน
โอ้โหไม่ต้องประหยัดขนาดนั้นท่านตุ๋ย
มีเยอะ
มีเยอะใช่ไหมท่านแดง
มีเยอะ ใช่
อืม กินเพลินจนจะกินกิ่งก็ไม่ได้แล้วเนี่ยท่าน
ท่านตุ๋ยท่านก็กินเปลือกท่านกิติเดชด้วยแล้วกันนั่นน่ะ
นั่งก่อน
เชิญนั่งกันก่อน
คุณเจ้าค่ะ นั่งเลยท่านแดงนั่งเลย
บ้านท่านพญาธรรมเลี้ยงเสือไว้ด้วย
โอ้
ตอนนี้มีอะไรต้องแก้ไขไหม
เดี๋ยวตัวนี้ช่างเชื่องยิ่งนะ
ท่านทำ
เรื่องจริงๆ
นี่
มีสิ่งที่ต้องแก้ไข
เจ้าค่ะ
ของท่านโดม มีข้อความห้าคำ มันก็ยังขึ้นคำเดิมอยู่นะ
ว่า
ว่าจะมีคนมาหา
จะมีคนมาหา
ใช่ ใช่
อ่ะ
ใครกันที่จะบุกไปถึงที่เราอยู่ตรงนี้ได้ท่าน
เราก็อยู่ไกลนะนี่อยู่บน
ท่านโดม
ภูเขานั่นเนี่ย
ใช่ท่านโดมข้อความเกี่ยวกับท่านด้วยท่านโดม
ก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้ามันขึ้นข้อความมา หลายรอบเยี่ยงนี้
เช่นนั้นเราก็ต้องรอ ว่าจะจริงหรือไม่
งั้นเราลอง รอกันก่อน ว่าสิ่ง
หม่อมฉันรับทราบแล้วพระเจ้าค่ะ
งั้นเราก็กิน
กินบักเข่งบักเข่ง บักเข่ง